ความเป็นไทยในสื่อต่างประเทศ เชิญชวนทุกคนร่วมมาเป็นทีม Viewfinder กับเราด้วยระบบ YouTube Membership สมัครสมาชิก Scoop Viewfinder พร้อมรับเนื้อหาพิเศษเฉพาะสมาชิกโดยเฉพาะรับรองสาแก่ใจคอภาพยนตร์ทุกท่านแน่นอน ฮือฮาทันทีเลยครับที่มิวสิกวิดีโอของลิซ่าแบล็คพิงค์ในเพลง lalisa ถูกปล่อยออกมาเพื่อเป็นการเปิดตัวในฐานะศิลปินเดี่ยวครั้งแรกของเธอครับเพราะนอกจากตัวเพลงที่มาในแนวทางที่แฟนๆของลิซ่าและแบล็คพิงค์คุ้นเคยกันดีความเป็นไทยที่เราเห็นปรากฏอยู่ในมิวสิกวิดีโอของเธอมันช่างสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆชาวไทยอย่างเราๆไม่น้อยเลยครับไม่ว่าจะเป็นปราสาทหิน ชฎา สไบ ไปจนถึงป้ายร้านอาหารภาษาไทยซึ่งเรื่องแบบนี้ผมว่าเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมาทุกยุคทุกสมัยสำหรับเราคนไทยแหละครับที่เราจะได้เห็นอะไรต่อมีอะไรที่ดูเป็นไทยๆปรากฏอยู่ในสื่อต่างประเทศที่คนทั่วโลกได้เห็นพร้อมๆกันแบบนี้ครับอย่างในกรณีชุดไทยในมิวสิกวิดีโอของลิซ่าก็ทำให้หลายคนนึกถึงงานของราชาเพลงป๊อปอย่าง michael jackson กับเพลงระดับตำนาน Black or White ในอัลบั้ม Dangerous ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ในมิวสิกวิดีโอมีฉากซึ่ง michael jackson ร่วมเต้นกับนักเต้นนานาชาติรอบโลกที่มีทั้งเผ่าซูลูจากแอฟริกา กลุ่มอินเดียแดง นักเต้นระบำโอดิซีจากศรีลังกา นักเต้นฮูแพกจากยูเครนและแน่นอนครับในมิวสิกวิดีโอเพลงนี้มีฉากที่ michael jackson เต้นกับนางรำของไทยครับแล้วมันก็กลายเป็นภาพประทับใจที่จนถึงวันนี้ผ่านมากว่า สามสิบ ปีแล้วมันยังน่าประทับใจอยู่เลยครับ แต่ก็ไม่เฉพาะวัฒนธรรมไทยอันดีงามเท่านั้นนะครับที่ถูกหยิบมาใช้งานในมิวสิกวิดีโอของต่างชาติถ้าใครจำได้เมื่อประมาณ สิบ ปีที่แล้วมิวสิกวิดีโอเพลง Dirty ของคริสติน่า อากีเลร่าก็เคยมีการเขียนภาษาไทยเอาไว้ในฉากหนึ่งของมิวสิกวิดีโอครับกับข้อความที่ว่าท่องเที่ยวเพศประเทศไทยเข้าใจว่าเขาน่าจะแปลมาจากคำว่า Thailand Sex Tour นะครับซึ่งตอนนั้นมันก็กลายเป็นข่าวในบ้านเราไม่น้อยครับ หรืออย่างกรณีที่เพิ่งจะเกิดขึ้นหมาดๆครับในช่วงที่มีการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นี่แหละครับที่ทางประเทศจีนมีการอนุมัติให้สร้างซีรีส์เกี่ยวกับการรับมือโรคระบาดที่อู่ฮั่นซีรีส์ที่มีชื่อว่า With You ในตอนที่มีการพูดถึงวิกฤตขาดแคลนหน้ากากอนามัยแล้วหนึ่งในตัวละครในเรื่องเนี่ยพูดถึงหน้ากากอนามัยที่สั่งซื้อมาจากต่างประเทศแล้วไม่มีคุณภาพ แล้วไอ้บนกล่องหน้ากากด้อยคุณภาพในฉากเนี่ยมันมีภาษาไทยตัวโตเลยครับเขียนติดอยู่ว่าใช้หน้ากากทางการแพทย์ อันนี้ไม่มีผู้ผลิตซีรีส์ชี้แจงนะครับว่าพวกเขาพยายามจะบอกว่าอะไรแต่มันก็ทำเอาหลายๆคนในประเทศไทยเราสะดุ้งไปไม่น้อยนะครับ อย่างที่เห็นครับเรื่องของความเป็นไทยที่ถูกหยิบมาใช้งานในสื่อต่างประเทศโดยเฉพาะถ้าเราพูดถึงหนังหรือซีรีส์ผมว่าหลายคนคุ้นเคยคุ้นชินกับหัวข้อนี้ดีครับแล้วเราก็แทบจะจำ list ได้เลยแหละครับว่ามีหนังฮอลลีวูดเรื่องอะไรบ้างที่เขาหยิบเอาความเป็นไทยหยิบเอาประเทศไทยมาใช้ในการเล่าเรื่องราวของเขาครับ ไม่ว่าจะเป็นกรณีคลาสสิกของหนังเจมส์บอนด์ในตอน A Man with the Golden Gun ที่มาใช้ location ที่จังหวัดพังงา หรือในการ์ตูนดิสนีย์ที่เพิ่งจะฉายไปหมาดๆเรื่อง Raya and the Last Dragon เขาก็ตั้งใจใส่กันแบบเต็มๆเลยครับเรียกว่ายกกันมาทั้งอาเซียนเลยแหละครับเล่นเอาคนแถวนี้ทะเลาะกันยกใหญ่เลยครับว่าอะไรเป็นของใครบ้าง และอะไรแบบนี้ไอความเป็นไทยที่ปรากฏอยู่ในงานต่างประเทศแบบนี้ก็มีอีกหลายๆกรณีที่น่าสนใจครับไม่ว่าจะเป็นงานของชอนคอนเนอรี่กับแคทเธอรีนซีตาโจนส์ในภาพยนตร์เรื่อง Entrapment กับ Product Placement เครื่องดื่มสัญชาติไทย นี่ก็น่าตื่นเต้นครับ Meet the Parents งานที่แสดงนำโดยเบนสติลเลอร์และโรเบิร์ตเดเนโรกับฉากที่ตัวละครแจ็คของโรเบิร์ตเดเนโรแอบโทรศัพท์มาจองโรงแรมที่ประเทศไทยแล้วพูดกับพนักงานโรงแรมที่อยู่ปลายสายเป็นภาษาไทยครับ
ครับคุณครับสวัสดีครับ
หรืออีกหนึ่งกรณีที่น่าตื่นเต้นไม่น้อยครับการที่เราได้เห็นนักร้องไทยอย่างฮิวโก้จุลจักรจักรพงษ์กับเพลง ninety-nine Problems ของแกในหนังของนาตาลีพอร์ตแมนเรื่อง No String Attached มันก็เป็นอีกหนึ่งจังหวะที่น่าประทับใจสำหรับเราคนไทยครับ
If you haven't got problems, I feel bad for your
อันนี้ก็กรณีใหญ่เลยครับแล้วก็ไทยเต็มไปหมดเลยครับ Hangover Part ทู หนังที่เต็มไปด้วยความเป็นไทยตั้งแต่ถนนข้าวสารเรือหางยาวไปจนถึงนางโชว์เลยครับ มี Hangover ก็ต้องมีหนังจีนอย่าง Lost in Thailand ครับอันนี้ก็มาครบจัดเต็มครับตั้งแต่วัดนวดไทยยัน Lady Boy เลยครับ หรือในกรณีของภาพยนตร์เรื่อง The Meg ที่แสดงนำโดยเจสันสเตทแฮมก็มีส่วนที่ตามพล็อตเนี่ยเล่าเรื่องราวว่าพระเอกของเรื่องโจนัสเทเลอร์หนีมาหลบเลียแผลใจอยู่ที่ประเทศไทยแล้วมาแอบอยู่แถวๆสมุทรปราการครับ โดยในฉากสมุทรปราการที่ว่าทั้งอุปกรณ์ประกอบฉากภาษาไทยสินค้าไทยนักแสดงไทยพร้อมสมบูรณ์ครับ ข้ามมาที่จักรวาลมาเวลกันบ้างนะครับถึงจะมีไม่บ่อยนะครับแต่จักรวาลนี้ก็มีการใส่เอกลักษณ์ความเป็นไทยอย่าง Thai food หรือว่าอาหารไทยลงไปในเรื่องราวของพวกเขาอยู่ถึงสองครั้งครับทั้ง To Do List ของ Steve Rogers ในหนังเรื่อง Captain America The Winter Soldier ที่ตามเกร็ดแล้วหลายๆคนทราบดีครับว่าเขามีการเปลี่ยน list ของ Steve Rogers ในหนังกัปตันอเมริกาเรื่องนี้ในฉบับที่เข้าฉายในแต่ละประเทศเพื่อความเหมาะสมครับทำให้ list ของหนังแต่ละเวอร์ชั่นแตกต่างกันออกไปแต่ทุกเวอร์ชั่นมี Thai food อยู่เหมือนกันทั้งหมดครับ หรือใน Spider-Man Homecoming ก็มีฉากที่ปีเตอร์ ปาร์เกอร์กับป้าเมย์ไปกินอาหารไทยกันที่ร้านอาหารไทยปรัชญาไทยซึ่งสำหรับเราคนไทยฉากนี้มันมีตรงตลกตลกหน่อยนะครับตรงที่ร้านอาหารไทยปรัชญาดันเสิร์ฟเมนูอย่างลาบแล้วเอาตะเกียบให้ปีเตอร์กับป้าใช้ผมเชื่อว่าทั้งสองคนน่าจะกินลาบไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่หรอกครับ <laughs> เรื่องนี้สามารถไปต่อได้ครับเพราะจริงๆแล้วไอ้เรื่องฝรั่งกินอาหารไทยแล้วใช้ตะเกียบเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าใจผิดแล้วก็สับสนของฝรั่งมานานแล้วครับว่าสั่งอาหารไทยควรจะขอส้อมขอช้อนหรือว่าขอตะเกียบดีนานขนาดไหนนานขนาดที่ว่าสมัยฮอลลีวูดเขาทำภาพยนตร์เรื่อง The King and I ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก หรือว่าประมาณ หกสิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยยังมีฉากที่ยูบรินเนอร์ที่แสดงเป็นคิงมงกุฎเนี่ยใช้ตะเกียบกับชามข้าวอยู่เลยครับ จนถึงวันนี้ปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็ยังเอาตะเกียบมากินลาบอยู่ดีครับสงสัยเหมือนกันครับว่าเมื่อไหร่ฝรั่งเขาจะเรียนรู้เรื่องนี้สักที และอย่าว่าแต่คนไทยเราเลยครับฝรั่งที่เขานิยมอาหารไทยเองเขาก็สนใจเรื่องนี้จริงๆครับว่าอาหารไทยเนี่ยความจริงแล้วเราควรจะกินแบบไหนโดยซีรีส์อเมริกันเรื่องหนึ่งที่พูดถึงอาหารไทยอยู่บ่อยครั้งนะครับและค่อนข้างจะเข้าใจถูกต้องเกี่ยวกับวัฒนธรรมการกินอาหารไทยก็คือซิทคอมเรื่อง The Big Bang Theory ครับ เพราะผู้สร้าง The Big Bang Theory เขาวาง character เอาไว้ครับว่าให้ตัวละครตัวนำของเรื่องอย่างเชลดอนเนี่ยมีอาหารจานโปรดเป็นหมี่กรอบ and chicken steak with extra peanut sauce หรือหมี่กรอบกับไก่สเต๊ะพิเศษซอสถั่วของร้านที่ชื่อว่าสยามพาเลส เรื่องนี้มันกลายเป็นเรื่องใหญ่โตสำหรับซีรีส์ The Big Bang Theory จริงๆนะครับขณะที่ว่าเรื่องนี้ทำให้เกิดสินค้าที่ระลึกที่มีคำว่าหมี่กรอบมันเดย์จนกลายเป็นเรื่องใหญ่ของแฟนๆไปเลยครับ ซึ่งนอกจากอาหารจานโปรดที่เป็นอาหารไทยของตัวละครหลักของซีรีส์ The Big Bang Theory รายละเอียดในการพูดถึงอาหารไทยใน The Big Bang Theory ก็น่าสนใจและทำให้เราคนไทยน่าจะอมยิ้มได้ไม่น้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นฉากที่ตัวละครเชลดอนพยายามจะอธิบายเรื่องการใช้ตะเกียบกับการกินอาหารไทยว่าไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องมันต้องใช้ส้อมในการกินแล้วคนไทยก็ไม่ได้ใช้ส้อมในการตักอาหารเข้าปากแต่เขาบอกว่าตามวัฒนธรรมไทยคนไทยจะใช้ส้อมเขี่ยอาหารเข้ามาในช้อนเพื่อกินมากกว่าครับ หรือใน The Big Bang Theory ซีซั่นที่ ห้า ตอนที่ สาม ครับ ตอนที่พวกของเชลดอนเพิ่งจะกินข้าวเสร็จ แล้วอาหารบนโต๊ะเหลือหนึ่งชิ้น เชลดอนพยายามจะอธิบายให้ทุกคนบนโต๊ะฟังว่าไอ้ที่เราต้องเหลือชิ้นหนึ่งเนี่ย เพราะเราเพิ่งกินอาหารไทย แล้วตามวัฒนธรรมไทย ชิ้นสุดท้ายเราต้องเหลือเอาไว้ให้กับคนสำคัญบนโต๊ะ ซึ่งชิ้นนั้นเราเรียกมันว่าชิ้นเกรงใจ
Last morsel is called the Greng Jai piece.
แม่ช่างดูเป็นการพูดถึงอาหารไทยในซีรีส์ฝรั่งที่ลึกซึ้งจริงๆครับ
All for this high honor.
นี่แหละครับความเป็นไทยที่ถูกหยิบไปอยู่ในหนังในมิวสิกวิดีโอหรือในซีรีส์ของต่างชาติครับเข้าใจผิดบ้างเข้าใจถูกบ้างลึกซึ้งบ้างไม่ลึกซึ้งบ้างตามแต่ผู้ใช้งานนะครับดังนั้นใครดูเรื่องราวเหล่านี้เขาจะชอบจะชมหรือว่าเห็นว่าทรงคุณค่าในขณะที่บางคนเห็นแล้วรู้สึกขัดใจเพียงนิดๆหน่อยๆหรือในบางกรณีบางคนก็อาจจะรู้สึกในแง่ลบในแง่ร้ายไปได้ก็มีเหมือนกันครับแต่สุดท้ายแล้วใครดูงานเหล่านี้แล้วไม่ว่าจะเกิดอาการแบบไหนปิติยินดีชื่นใจชื่นชมหรือจะเป็นอีกฝั่งที่รู้สึกเสียหน้าโกรธอยากจะอธิบายให้เข้าใจอาการทั้งหมดนี้ไม่ผิดไม่แปลกเลยครับที่จะเกิดขึ้นกับเราในฐานะคนดูเราสามารถรู้สึกอะไรก็ได้ทั้งนั้นครับ แต่จะประหลาดก็คงจะเป็นพวกที่เห็นเขานำเสนอของไทยในแนวสมัยใหม่แล้วรู้สึกเอาเองว่าเดี๋ยวมันจะต้องมีคนมาด่าว่าไม่เหมาะสมฉันจะได้ออกตัวไปปกป้องแล้วลากไอ้พวกไดโนเสาร์พวกนี้มาประณามแต่สุดท้ายแล้วกลับไม่มีใครออกมาให้ร้ายหรือว่าวิจารณ์เรื่องที่เกิดขึ้นสักเท่าไหร่ครับจนเกิดกรณีการออกตัวปกป้องแบบหาต้นตอคนด่ายังไม่เจอไอ้พฤติกรรมแบบนี้ผมว่าประหลาดกว่าเป็นไหนๆครับ <laughs>